รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณรู้หรือไม่ไวรัสบน Mac OS X ไลฟ์เปลี่ยนความเชื่ออย่างสิ้นเชิงว่า Mac ไม่มีไวรัส มีหรือโอนผ่านธนาคารแบบเติมเงินก็มีโอ้ถ้าได้งั้นนะสุดยอดเลย
เว็บบิตลี่เว็บอะไรบิต ly
เขาย่อมา
ย่อลิงก์อะไรอ่ะ
ไม่เคยเห็นเหรอ มันโดนกันเยอะอยู่
โดนอะไรวะ
ลิงก์หลอกลวงไวรัสมัลแวร์เยอะแยะ
เฮ้ยแต่ภาพดาราสาวเซ็กซี่นะ
เดี๋ยวก็โดนหรอกกดมั่ว
โดนอะไรวะพลาดได้เหรอ
เราเคยนำเสนอในรายการไปแล้วว่าถ้าใช้ Windows Platform นะเราต้องมี Windows Defender คอยมาจัดการปราบไวรัสนะมีการใช้ Windows Update Windows Firewall นะหรืออาจจะใช้พวก Avast AVG นะ Free Antivirus หรือใช้พวก Trend Micro Kasper ESET อะไรต่างๆนะเพื่อในการป้องกัน malware ถ้าเราก็ไป concern เฉพาะแพลตฟอร์มที่เป็น Windows นะแต่วันนี้จะมาพูดว่าแพลตฟอร์มที่เป็น Mac เนี่ยก็มีไวรัสเหมือนกัน นะ Mac ปกติแล้ว Mac เองเนี่ยจะใช้ OS ชื่อ Mac OS X เป็น OS ประจำเครื่อง MacBook Mac Pro อะไรเขาเนี่ยถ้าเราก็มีความเชื่อว่าเฮ้ย iPhone ถ้าไม่ jailbreak เนี่ยนะ malware ลงไม่ได้ จริง แต่ตอนนี้มันเริ่มมีไวรัสตัวใหม่ malware ตัวใหม่ที่ไม่ jailbreak iPhone แต่มันสามารถจะเจาะ iPhone ได้เริ่มมีละไอไวรัสตัวนี้ชื่อว่า Worlocker ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีการตีข่าวไปทั่วโลกนะว่าไม่ต้อง jailbreak แต่สามารถที่จะติด malware ไปกับแพลตฟอร์มที่เป็น OS X หรือว่า iOS ได้ อันนี้บริษัท Palo Alto เขาเป็นคน research เจอเขาบอกมาว่า อย่าคิดว่าเล่น OS X แล้ว iOS ถ้าไม่มี malware นะ เพราะมันไม่ได้เป็นระบบ white listing เหมือนกับ App Store เหมือนกับ iOS ที่ไหนล่ะ มันก็จะมีโปรแกรมอะไรมันก็มัน run ได้ และเปลี่ยนความเชื่ออย่างสิ้นเชิงว่า Mac ไม่มีไวรัส มี คุณรู้หรือไม่จากการ research ของบางสำนักบอกว่าไวรัสบน Windows 7 52% Windows XP 14.76% ไวรัสบน Mac OS X 8.57 ชิ้นแดงๆเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีไวรัสอยู่ Kaspersky Lab เขาบอกว่าดูดิไวรัสบน Mac กระหล่ำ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 พอปี 2010 มา peak เลย 2011 ซัดไปพันกว่าตัว 2012 500 กว่าตัว 2013 กลับมา peak อีก 1,699 ล่าสุด 2014 1,800 ตัว ไม่เคยเจอ Mac ไวรัสทำไมมันมีตั้งพันกว่าตัว มันมีแต่ว่ามันไม่ได้มาถูก discuss ถูกคุยกัน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันจะโจมตีจากช่องโหว่ของ Java App คือเบราว์เซอร์ทุกตัวเนี่ยมันต้องมี Java on top เวลาจะเล่น Java นะผมยกอย่าง ถ้าผมใช้เครื่อง Mac เนี่ยผมจะใช้เบราว์เซอร์ชื่อ Safari เป็นเบราว์เซอร์ประจำขุนศึกคู่บัลลังก์ของ Mac เขา ถ้าผมอยู่บน Windows ผมก็จะใช้เบราว์เซอร์ Firefox หรือผมอาจจะใช้เบราว์เซอร์ Chrome ซึ่งเบราว์เซอร์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันจะมี characteristic ก็คือว่ามันสามารถจะทำงานร่วมกับ Java ได้ ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่า Java เรานี่มัน on air แล้วมันมีช่องโหว่ อันนี้อยากบอกท่านผู้ชมทางบ้านเลยว่าให้ do it yourself ดู DIY เช็คตัวเองได้เลย ต้องเข้าไปที่ java.com/verify ไอเนี่ยตัวแสบเลย เครื่อง Mac หลาย ๆ เครื่องโดนแฮ็กผ่านทางเส้นทางนี้ คือตัว Mac OS X อะไรเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง แต่ Java เนี่ยมันมา on top รันกับเบราว์เซอร์ ถ้ามันรั่วมันสามารถจะทะลุแล้วก็เข้ามาแฮ็กระบบได้นะเดี๋ยวจะมีอาจารย์วัชรพลจะมาโชว์ให้ดูว่ามันมีไวรัสจริง ๆ นะ บนเครื่อง Mac
คือตัวนี้จะเป็นช่องโหว่บน Java ที่อยู่บน Mac OS X ซึ่งก็จะฝัง malware ที่เป็นพวก malware code เนี่ยโดยการแฮกเกอร์เนี่ยเขาจะสร้างเป็นหน้าเว็บปลอมขึ้นมา พยายามหลอกให้เหยื่อเนี่ยมากดเข้ามาที่หน้านี้นะครับเพื่อที่จะรันโปรแกรมอันตราย โดยใช้เครื่อง Mac เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเหยื่อเนี่ยหลงกลไปกดรันนะครับพอกดรันปุ๊บเนี่ยที่หน้าจอของแฮกเกอร์นะครับมันก็จะมีการ reverse shell กลับมา หรือว่าส่งข้อมูลกลับมาหาแฮกเกอร์นะก็ทำให้แฮกเกอร์สามารถแฮกข้อมูลได้เรียบร้อยแล้ว แล้วแฮกเกอร์ก็สามารถเข้าไปในเครื่อง แล้วก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆ ได้ เช่นเข้าไป run command ต่างๆ บนเครื่องได้
เพราะนั้นเราจะต้องเข้า java.com/verify เพื่อที่จะ agree และ continue เช็คว่ามันอัปเดตหรือเปล่าอย่างเงี้ย Java unavailable คือผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดเลยสำหรับเบราว์เซอร์ตัวนี้ คือสำหรับเบราว์เซอร์ Safari ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลด Java ให้มัน ถ้าเกิดเป็นเบราว์เซอร์ Firefox เนี่ยผมโหลดจนเปื่อยแล้วนะผมสามารถจะไปที่ java.com/verify แล้วมันให้ผม agree แทนที่มันจะขึ้น error เหมือน Safari เมื่อกี้นี้ มันกลับขึ้นเป็นว่า activate Java platform allow now แต่ว่าผมไม่อัปเดตจะอัปเดตไหมถ้าอัปเดตก็กดอัปเดต มันก็จะเอา Java ตัวอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาทับตัวที่ผมใช้อยู่ เป็นเวอร์ชัน8 อัปเดต25 เพราะฉะนั้น user เนี่ยก็จะต้องมา install พวก Java พวกนี้ให้เรียบร้อย มันก็ขึ้นเป็นตัว installer มา welcome to Java แล้วก็ให้ install ทำเล่นไปนี่คือช่องโหว่ที่แฮกเกอร์แฮก top 5 เลยตอนนี้ เพราะฉะนั้น Mac ก็ไม่รอดถ้า Java ที่อยู่บน Mac OS X มีช่องโหว่ คือ Java เนี่ยมันจะอยู่ในเครื่องเป็น base platform มันอยู่แล้ว แล้วพวกเบราว์เซอร์ต่างๆ มันจะมาเรียกใช้ วิธีการตรวจสอบ Java อ่ะกล้องจับเลย ไปที่ prompt พิมพ์คำว่า Java ถ้วยกาแฟหอมกรุ่นมันจะขึ้นมา เป็นถ้วยกาแฟ Java หอมกรุ่น ผมก็กดไปที่ Java หอมกรุ่นมันจะขึ้นมา แต่มันขึ้นมาแป๊บเดียว ถ้าผมบอก config Java มันมีคำว่า configure Java มันจะมีหน้าจอ GUI มาให้ผมเซตเลย ช้าๆนะอีกครั้งหนึ่งนะ พิมพ์คำว่า configure Java แล้วเจ้า Java เนี่ยมันจะโผล่ปรากฏตัวมา ผมก็คลิกมันบอกตอนนี้ Java ของ you นะ อัปเดตล่าสุดเมื่อไหร่ เมื่อกี้มันบอก Java ต้องเป็น 8 แต่ตอนนี้มันเป็นเวอร์ชัน7 อยู่เลย ผมต้องอัพตัวนี้ให้เป็น 8 ก่อน มันถึงจะ up to date ซึ่งมันจะมีเมนูให้ผมอัปเดต ก็คือกดอัปเดต update now ก็กดไป มันก็จะวิ่งไปอัปเดตให้ มันก็บอกเนี่ยมาละ มันก็จะให้ผมอัปเดต แล้วตอนนี้มันจะกลายเป็นเวอร์ชันใหม่ พอมันเป็นเวอร์ชันใหม่แล้ว ไอ้พวกเบราว์เซอร์ที่มันมาเรียกใช้ Java ตัวนี้ก็โอเค ตอนนี้ต้อง make sure มันต้องเป็นเวอร์ชัน8 มันจะมี Java สำหรับ Windows สำหรับ Mac OS X ตอนนี้ Mac OS X เนี่ยต้องเป็นเวอร์ชัน 10.7.3 และขนาด file size มัน 56.7 เมกแต่ของ Windows เนี่ยมันจะมีออนไลน์เวอร์ชันออฟไลน์เวอร์ชัน60 บิตกับ80กว่าเมกก็โหลดโค้ดของ Java มาเอามารันเป็นตัว runtime นะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ พอลงเสร็จก็หายห่วงละ เอาเป็นว่าตอนนี้ถ้า Java ใหม่ล่าสุดอะรอด แต่ถ้า Java เก่าเองโดนแน่ การป้องกันก็คือติดตั้งแอนตี้ไวรัส ซึ่งตอนนี้แอนตี้ไวรัสเนี่ยมีให้เลือกแยะหมดเลย เอวง Avast Avira อะไรมีหมด เอาไว้สแกนไวรัสบน Mac นะ นี่บน Mac นะ แล้วก็เวลา install ก็เนี่ย Java 7 อัปเดตเวอร์ชันเท่าไหร่ก็เรียกมา install มันก็จะ install ให้ แล้วก็ไม่ควรรันโปรแกรมใดๆที่มันไม่น่าวางใจให้อย่าไปชักศึกเข้าบ้าน แล้วก็ให้อัปเดต patch อย่างสม่ำเสมอ อีกเรื่องหนึ่งเบราว์เซอร์ควรจะใหม่ด้วยเบราว์เซอร์อัปเดต Java อัปเดตถ้าเกิดผมปิด Java ไปเลย ผมไม่ต้องอัพอะไรเลย แต่ผมจะเล่น Java ไม่ได้ ก็ต้องเลือกเอา ถ้าแอปคุณ require Java ไม่ต้องใช้คุณก็ต้องทำแบบนี้เรื่อง Java ก็มีด้วยประการเช่นนี้ แล้วก็ Mac เองก็มีไวรัสดังที่ผมได้กล่าวไปแล้ว